เสร็จแล้วนะคะ บัวลอย ไข่หวานมะพร้าวอ่อน นี่จะทำสองคูบัวลอยค่ะ สาคูบัวลอยนะคะเราจะทำเป็นสาคูบัวลอย สองสีค่ะ คือ อันดับแรกเลยแนะนำก่อนนะคะ ของที่ต้องใช้ก็คือ เม็ดสาคูค่ะเขาทำจากแป้งมันสำปะหลังนะคะ เราเลือกเม็ดเล็กนะคะ แล้วก็ต่อไป น้ำตาล มะพร้าว น้ำตาลปี๊บเรานี่นะคะ อย่างดีนะคะ หอม แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เกลือ แล้วก็ กะทิค่ะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ อันนี้คือ น้ำ ใบเตย ย่าคั้น ปั่นแล้วก็คั้นออกมาแล้วนะคะ ส่วนขั้นตอนการทำยังไง เดี๋ยวหลังย่าจะทำให้ดูนะคะ ไม่ยาก สีที่สองก็คืออัญชันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันค่ะ ค่ะ เราก็ นำสาคู เอามาล้างทำความสะอาดค่ะ ปริมาณไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องอืด ขนาดนี้พอแล้วค่ะ เราก็เอาน้ำลงไป ล้างก็ไม่ต้องเอามือลงไปขยำเหมือนซาวข้าวนะคะ ล้างเบาๆ ถ้า หนักมือเกินไป เม็ดมันก็จะแตกละลายง่ายค่ะ ค่อยๆล้างเบาๆนะคะ แล้วเราก็ รินน้ำออก ล้างก็ครั้งเดียวแหละค่ะ ให้สะเด็ดน้ำนะคะ อ่ะ แล้วเราก็แบ่ง สาคูออกเป็นสองส่วนนะคะ ใส่ไว้ในภาชนะ เพราะเราจะทำสาคูสองสีค่ะ กลิ่นใบเตยกับอัญชันนะคะ ต่อไป เราก็จะแช่ แช่ทำไม แช่ให้มันเกิดสีไงคะ แล้วก็ห่อน้ำใบเตยค่ะ อันนี้คือน้ำใบเตยที่ย่าปั่นแล้วก็เอา กรองเรียบร้อยแล้ว เราก็แช่สาคูไว้ค่ะ พอท่วมนะคะ ต่อไปน้ำอัญชันค่ะ แช่ไว้ค่ะ
สีสวยเชียวครับ
โอเค เราก็แช่ทิ้งพักไว้สัก สิบห้าถึง ประมาณสิบห้านาทีค่ะ อย่าแช่มาก เดี๋ยวมันน่ายค่ะ อ่าแล้วก็วัตถุดิบนะคะย่าจะ เพิ่มอีกสองอย่างนะคะ ก็คือไข่ไก่ค่ะ แล้วก็มะพร้าวอ่อนขูดนะคะ หรือมะพร้าวทึนทึกก็ได้นะคะ เอาเอาไว้ใส่ในบัวลอยของเรานะคะ เพิ่มความอร่อยแล้วก็ความมันขึ้นไปอีกค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการกรองเอาน้ำออกค่ะ ให้สะเด็ดน้ำนะคะ ค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำค่ะ ทำเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการปั้นนะคะ โอเค ทิ้งไว้สักครู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาปั้นกันนะคะ คือแป้งมันสำปะหลังนะคะ อยากจะทำแป้งนวลโรยไว้นิดนึงค่ะ กลัวจะติดถาดค่ะ กระจายกระจายค่ะ เราก็หยิบขึ้นมานะคะ มันก็ยัง
ดังนิด
มันก็ยังเป็นเม็ดร่วนอย่างนี้ หยิบมานะคะ แล้วเอามือเนี่ยกำกำ ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะ อันนี้แป้งมันค่ะไม่เป็นไร อ่ะแต่พอจะเป็นก้อนนะคะ เราก็ ตะล่อมตะล่อมปั้นให้เป็นก้อนค่ะ ขั้นตอนนี้จะยุ่งยากนิดนึงนะคะ จับเมล็ดนี่ฮะให้มันเป็นก้อนกลมๆอย่างเงี้ยพอละค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนหมดทั้งสองสีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าต่อไปจะทำไงนะคะ
ในระหว่างที่คุณย่ากำลังปั้นสาคูนั้นนะครับ อีกด้านหนึ่งน้ำเตาแล้วก็ตั้งน้ำรอไว้เลยนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับคุณย่าก็ได้ปั้นสาคูนะครับ เสร็จแล้ว ออกมานะครับ ต่อไปจะทำอะไรนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มีน้ำเดือดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ คุณย่าก็จะทำการ เอาสาคูที่ปั้นไว้นะครับ ไปใส่น้ำร้อนนะครับ
หย่อนลงไปเลยค่ะ ค่อยๆหย่อนลงไปค่ะ ขณะที่รอสาคูสุกค่ะ ย่าจะมาเตรียมกะทินะคะ ย่าจะใช้น้ำตาลมะพร้าวค่ะ มันหอมดีค่ะ อ่า ใส่ไปนิดหน่อย เราจะผสมกับน้ำตาลทรายนี่แหละค่ะ แต่นี้มันเป็นเม็ด ย่าก็เลยต้องทำให้มันละลายก่อนนะคะ เดี๋ยวเวลาเราไปตั้งไฟเนี่ยกะทิมันจะแตกมันซะก่อนค่ะ เราก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็คนให้มันแตกก่อนนะคะ แค่ให้มันละลายก่อน น้ำตาลทรายลงไปหวานเนี่ยตามใจชอบเลยนะคะ บางบ้านก็ชอบหวานมากค่ะ เพราะว่าเพราะว่าชอบหวานน้อยนะ
แต่ปู่หวานน้อยนะครับ
ค่ะ
ป่านนี้ปู่ก็ชอบกินหวานน้อยไม่ชอบหวานมาก
แล้วก็ใส่เกลือสักหยิบมือนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นิดนึงค่ะ แล้วก็คนก่อนให้มันละลายก่อน สูตรเนี้ยย่าจะไม่ได้แยกเป็นน้ำกะทิราดนะคะ ย่าจะเอาบัวลอยเนี่ยลงไปต้มกับกะทิด้วย เพื่อให้น้ำกะทิเกิดความนัวด้วยค่ะ เดี๋ยวจะลองดูกันนะคะ ขั้นตอนของย่านะ คนไปให้ละลายค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟก่อนสักหน่อยค่ะ เดี๋ยวก็ละลายนะคะ จะเห็นว่า บัวลอยของเรานะคะ ขึ้นมาแล้วค่ะ พอมันขึ้นกันมาครบเกือบทุกลูกแล้วเราก็ต้มทิ้งไว้อีกประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่ามันสุกแล้ว เห็นไหมคะ เม็ดจะเริ่มใสขึ้น หลังจากเราต้มที่มันลอยมาแล้วสัก สองสาม นาทีนะคะ เราแน่ใจแล้วว่าเขาสุกแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักในน้ำเย็นค่ะ ลงไปในน้ำเย็นเลยนะคะ น็อกเลย เม็ดสวยมากค่ะ สีสวยมาก ถ้าเราอยากได้สีเข้มๆอย่างนี้เราก็ใส่ เอ่อ ใช้ ใบเตยกับน้ำอัญชันเข้มข้นเลยนะคะ เอาละ หลังจากน้ำตาลละลายแล้วนะคะ กะทิอ่ะมันมีความเข้มข้นถ้าเป็นกะทิกล่องย่าจะเติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่งก่อนนะคะ โอเค เติมน้ำลงไป แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็เทกะทิเลยค่ะ ใส่กะทิกล่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราลอยย่าไปเยอะ โอเค ใส่ให้หมดเลยค่ะ กะทิเขาจะมีความเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราต้อง ไม่อยากมันมาก เราก็เติมน้ำลงไปค่ะ จากคน คนพอให้มันเดือดปุดๆแล้วก็ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ตัวบัวลอยลงไปนะคะ พอกะทิเริ่มเดือดนะคะ เราก็ตักบัวลอยที่ได้เนี่ยใส่ลงไปเลยค่ะ
สาคูหรือบัวลอย
สาคูนี่นะคะก็สาคูบัวลอยค่ะอืมเราก็เรียกสั้นๆนะคะคุณปู่ อืม ทีนี้คุณปู่อยากจะทานไข่หวานด้วยค่ะ ก็เลยจะใส่ไข่ไก่ลงไปด้วยนะคะย่าก็จะตอกไข่ใส่ลงไป ค่อยๆหย่อนค่ะ อืมหนึ่งฟอง อันนี้ของลูกชายค่ะ สองฟอง ย่าไม่ทานค่ะ
ปู่ชอบกินไข่นะครับ
หลานก็ไม่ทานค่ะขนมเละๆ เริ่มจะสุกพอไข่เริ่มจะสุกนะคะมันมีแตกไปลูกนึงแล้วค่ะไม่เป็นไร เราก็ใส่มะพร้าวที่เตรียมไว้นะคะลงไปเลยค่ะ
อ่าเริ่ม
ได้แล้วค่ะเราก็ปิดไฟเลยนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เราตักใส่ ไข่ มะพร้าว แล้วนะคะบัวลอย ไข่หวานมะพร้าวอ่อน